ครับสวัสดีครับ
ครับเข้าบ้านไหมล่ะหลานเอ้ย
ไม่เป็นไรครับเกรงใจมาก
เอาเลยครับอ่ะ
สวัสดีครับคุณอา
โอ้สวัสดีกินข้าวไหมยังเนี่ย
ยังครับ
กินไหมจะกินข้าวบ้านปลาไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับเกรงใจ
งั้นโชคดีโชคดี
เฮ้ยผมหน้าไม่น่าช่วยเลยตกบันไดเอง เฮ้ยเมื่อไหร่รถรางจะมาวะ
เฮ้ยน่าสงสารจัง
ไปกันด้วย
จะช่วยเองนะ เดี๋ยวฉันช่วยเองลุกขึ้นมา ลุกดีๆระวังด้วย
หยุด
วันนี้ไปกินข้าว
ช่วยผมด้วย
ลุกขึ้นมา ช้า
เอาขอบคุณมาก
ไม่มีอะไรทำนั่งมาชั่วโมงกว่าแล้วเบื่อขี้เกียจคอยเว้ยเอามาเล่นกันดีกว่ามาลุก มาข้าเดินก่อน เดินสิวะ ลูกกาด
ตกไอ้คิกเกิร์
แค่แหละอย่ามั่ว
หยุด
อย่ายุ่ง
หยุด นายเป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็น
ถ้าเกิดนายเป็นนายต้องอย่าตีกันเพราะประเทศไทยคือสยามเมืองยิ้ม
จริงด้วยเราสำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดแล้วขอโทษ ขอโทษนะ
เมืองไทยเป็นสยามเมืองยิ้มใช่เปล่า
ใช่แล้ว
โอ้แต่ทำไมยังเห็นบึ้มบึ้มบัมบัมกันอยู่เลยล่ะนาย
เขาเลิกกันแล้วเขากลับมารักกันกลายเป็นเมืองไทยสยามเมืองยิ้มอีกครั้ง
โอ้ดีจริงๆใช่ไหมคุณ
เย้
เแล้วคุณล่ะเป็นคนไทยหรือเปล่า
แล้วคุณล่ะเป็นคนไทยหรือเปล่า
Come on, come on, come on, come on, yo.